ทะเลนี่กว้างใหญ่ไพศาล1 ใน 4ของแผ่นดิน เรียกว่าใน4ของแผ่นดิน แผ่นดินมีส่วนเดียวน้ำทะเลมีถึง3ส่วน แต่น้ำที่ไหลจากแผ่นดินนั่นแหละเล็กๆน้อยๆทำให้เต็มมหาสมุทรได้ พุทธเจ้าท่านก็เปรียบเหมือนผลทานที่เราให้เนี่ย ไม่ได้ให้ทีเดียวเต็ม ไม่ได้ให้ทีเดียวรวยไม่ได้ให้ทีเดียว พ้นทุกข์ดับทุกข์แต่อาศัยทำบ่อยๆ จากการตักบาตรทำบุญเล็กๆน้อยๆเนี่ย โดยการให้บ่อยๆก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยเต็มเบิกบาน เราเต็มเบิกบานผ่องใสได้เนี่ยถือว่า ในมหาสมุทรนั้นเต็มได้ชั้นใด จิตใจที่เราเป็นบุญกุศลที่ให้ทานก็เต็มได้ชั้นนั้น ธรรมะพระพุทธเจ้าท่านอุปไมยปมา หมายถึงอย่างนั้น เราก็ต้อง แปลใจความเข้าใจให้ลึกซึ้งว่า พระพุทธเจ้าท่านยก บุญทั้งหลายนี่มาอยู่ตรงนี้เองว่า แสดงว่า จิตใจคนเราเนี่ยจะเต็มได้ก็ต้องอาศัยการ ให้ทาน บ่อยๆ แม้แต่ น้ำที่ไหลมา ทั่วไปคลองเล็กคลองน้อยยังทำให้ทะเลเต็ม นะทะเลเต็มได้สมบูรณ์ได้ใจเราก็เหมือนกันเนี่ยถ้าเราสละความเสียดายสละความตนีแล้ว ใจเราก็จะเบิกบาน แต่ถ้าเรามีความตนีแล้วเนี่ย ใจเราจะไม่เบิกบาน ใจเราจะขุ่นมัว คนที่ มีทรัพย์แล้วให้ทรัพย์ไม่ได้ มีทรัพย์แล้วทำประโยชน์ไม่ได้ บุคคลนั้นย่อมไม่มีความสุข ทางใจไม่มีความเบิกบาน แต่คนเรามีทรัพย์ แต่สามารถสละทรัพย์นั้นให้เป็นทานได้ บุคคลนั้นย่อมเบิกบานผ่องใส คนให้ทานนี่ไม่ใช่คนจน คนจนไม่ใช่คน คนจนนี่ให้ทานไม่ได้ คนจนนี่ให้ทานไม่ได้ คนชื่อว่าให้ทานได้นี่ถือว่าคนนั้นพ้นความจน จะมีเงินสักร้อยล้านพันล้านแต่ไม่เคยตักบาตรทำบุญเลย คนนั้นคือคนจน คนนั้นคือไม่มีข้าวกิน คนนั้นคือไม่มีที่อยู่อาศัยคนนั้นคือไม่มีผ้านุ่ง คนนั้นถือว่าผิวพรรณผ่องใสวรรณะไม่ผ่องใส พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วท่านเห็นว่าทานนี่เป็น เสบียงเป็นบันไดเป็นทางเบื้องต้นของพระอริยเจ้า ที่บุคคลจะต้องสละทานเพื่อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นคนให้ทานนี่ยังไม่มีประวัติว่าให้ทานแล้วจน คนจนเนี่ยพวก ไปเล่น จนหมดตัวแล้วจน ไปกินจนหมดสติแล้วจน โดยมากไปลงทุนทำอย่างอื่นที่นอกลู่นอกทางหรือว่าไม่รู้จักคำว่า ประหยัดมัธยัสถ์ ที่เขาไปเสียหายเรื่องอื่นมากกว่าทำบุญ แต่คนทำบุญเนี่ยทำไปเถอะทำให้เหมือนเล่นนั่นแหละรับรองไม่จน คุณไปเล่นเป็นล้านคุณก็ทำบุญเป็นล้าน ถ้าคุณจะได้มาร้อยละเป็นสิบสิบล้าน คุณไปกินหมดเป็นแสนคุณก็ทำบุญเป็นแสน ถ้ากล้าทำอย่างนั้นได้ จะคนนั้นจะไม่จนว่าไอ้คนนี้มันไปเล่นเป็นล้าน น่าเสียดาย เรามีล้านหนึ่งเรามาทำบุญดีกว่า ไอ้นี่ไปกินหมดเป็นแสน เรามีเงินแสนเอามาทำบุญดีกว่า ทำบุญนี้ไม่ใช่จำเป็นจะต้องมาทุ่มเทให้กับวัดทำบุญนี่คือการเป็นผู้ให้แก่คนที่ เป็นคนดีเช่นแม่เราพ่อเรา พี่น้องเราที่เขาเดือดร้อน เราสนสงเคราะห์หรือคนตกทุกข์ได้ยาก คนที่มีศีลธรรมคนที่เป็นคนดี หรือเป็นมูลนิธิหรือเป็นการสงเคราะห์อะไรก็ได้ ซึ่งทำอะไรแล้วให้เป็นประโยชน์แก่ ช่วยเหลือคน นั่นคือว่า เราก็อยากจะรวยมากกว่านั้นนี่ผลบุญเนี่ย เป็นพลังเป็นสิ่งลึกลับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ทำแล้วยิ่งทำยิ่งรวย ยิ่งให้ยิ่งรวยไม่ใช่ทำแล้วจน